สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการติดตั้งโปรแกรมสำหรับใช้กับเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีตัวโปรแกรมนะครับ ให้คุณเปิดหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า 029309325 นะครับผม แล้วก็ค้นหานะครับ เราก็จะเจอเว็บไซต์ที่ ข้างตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า Download Analytics Group นะครับ เข้าเว็บไซต์นี้เลยครับ คลิกเข้าไปนะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะครับ หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ จะเป็นหน้าที่รวมโปรแกรมสำหรับใช้งานกับเครื่องสแกนลายนิ้วมือของเรานะครับสำหรับโปรแกรมที่เราจะ พูดถึงในวันนี้นะครับ คือโปรแกรม RightScan Attendance Management นะครับ อยู่ล่างสุดเลยนะครับผม ดาวน์โหลด RightScan Attendance Management เวอร์ชัน2.2.04 คลิกที่นี่ คลิกเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราทำการเซฟนะครับ ให้เราเลือกตำแหน่ง เดี๋ยวถ้าหน้าต่างขึ้นมาเราเลือกตำแหน่งที่เราจะต้องการเซฟนะครับ ให้เลือกตำแหน่งที่เซฟนะครับ ในที่นี้ผมจะเซฟไปที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับผม พอเสร็จแล้วกดเซฟนะครับ พอเสร็จแล้วกดเซฟนะครับ ขอโทษทีครับผม หน้าเดสก์ท็อปนะครับ กดเซฟ เครื่องโปรแกรมก็จะทำการถูกดาวน์โหลดนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะขึ้นปุ่มว่า close แล้วก็กด close ไปนะครับ เราจะเห็นโปรแกรมนะครับ ถูกเก็บไว้ในตำแหน่งที่โอเคตะกี้ผม ดาวน์โหลดไว้ที่หน้าจอนะครับ ก็จะชื่อว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดได้จะชื่อว่า ram.rar เป็นรูปหนังสือสามเล่มนะครับ ให้เมาส์ชี้ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกขวา นะครับ จะมีคำว่า extract here นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคำว่า แตกไฟล์ที่นี่ให้เรา extract here นะครับ ไฟล์จะถูกเข้ารหัสไปนะครับ รหัสก็คือ tel tel 029393151 นะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะทำการแตกไฟล์พอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่ได้มานะครับ ก็จะชื่อว่า RAM เหมือนอย่างนี้นะครับผม เราก็เปิดเข้าไปในนั้นนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะเจอไฟล์อยู่ 3 ไฟล์นะครับ2โฟลเดอร์กับ1ไฟล์นะครับ อันแรกคือ driver นะครับผมไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ อันที่ 2 คือ setup นะครับ ใน setup ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่สำหรับเป็นไฟล์โปรแกรมนะครับ สิ่งที่เราต้องลงมีอยู่ 2 อย่างคือ .NET FX นะครับ กับ RightScan 2204 นะครับ ตัวนี้ <coughs> เมื่อมาหน้านี้แล้วนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกที่ .NET FX นะครับ โอเค ดับเบิลคลิกที่ .NET FX นะครับ ก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้เด้งขึ้นมาแล้วก็หายไปนะครับแล้วถัดมาก็จะมีหน้าต่างที่ให้เรากด next ให้เรากด next ไปนะครับโอเค พอกด next เสร็จ จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับให้เราติ๊กคำว่า I accept นะครับแล้วก็กด install นะครับ เครื่องก็จะทำการเริ่มลงโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการลงโปรแกรมไปนะครับวิ่งไปสักพักหนึ่งขั้นตอนนี้จะนานนะครับ 10-15 นาทีผมจึงได้ ทำการ capture รูปไปให้ดูว่าขั้นตอนไหนต้องกดอะไรนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีปุ่มขึ้นว่า Finish ให้เรากดปุ่ม Finish เป็นอันเสร็จสิ้นการลงโปรแกรม .NET Framework นะครับผม ขั้นตอนต่อไปเป็นการลงโปรแกรม RightScan นะครับผม ตัวนี้ก็ลงเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาลง RightScan ถ้าเกิดว่าคุณไปลงเองนะครับผม .NET Framework ไม่ได้ลงเร็วอย่างนั้นนะครับอันนั้นคือผมย่นเวลามาให้ดูนะครับคุณก็กดไปแล้วก็รอให้มันเสร็จตามที่ผมบอกนะครับ ในการลง RightScan นะครับตัวนี้แล้วก็ดับเบิลคลิกจะมีหน้าต่างได้ขึ้นมาให้กดโอเค นะครับกดปุ่ม next ครับ กด I agree ครับ กด install ครับก็ทำการลงโปรแกรมรอครับผม ตัวนี้ลงไม่นานครับผมแป๊บเดียวครับ โอเคเมื่อลงโปรแกรมเสร็จแล้วก็จะขึ้นมีปุ่มให้เขียนว่า finish นะครับแล้วให้เรากดปุ่มนั้นนะครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาขอบคุณนะครับสำหรับความไว้วางใจ กดปิดไปครับนะครับผม คราวนี้เรามาดูที่หน้าจอนะครับก็จะมี โปรแกรม RightScan Attendant แสดงขึ้นมาเป็นไอคอนนิ้วมือสีเหลืองนะครับ ให้เราดับเบิลคลิก อ๋อนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับเวลาเราลงโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ขอโทษทีนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดโปรแกรมนะครับเดี๋ยวเราไปตั้งค่า format วันที่ของตัวเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนนะครับ ไปที่ปุ่ม Start นะครับไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ Regional and Language Option นะครับ เดี๋ยวจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าของใครเป็น English United States แบบนี้นะครับให้แก้เป็นภาษาไทยก่อนนะ ส่วนถ้าเกิดว่าของใครที่เป็นภาษาไทยอยู่แล้วก็ไม่ต้องแก้นะครับให้ทำขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราเลือกเป็นภาษาไทยเสร็จนะครับให้เรากด Apply นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม Customize นะครับ ถ้าใครเป็นภาษาไทยอยู่แล้วไม่ต้องแก้ตรงขั้นตอนนี้นะครับ แล้วก็มาที่แท็บ Date นะครับ ตรง Calendar Type ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นปีพุทธศักราชเปลี่ยนเป็นปีคริสตศักราชนะครับ แล้วก็ตรง Short Date Format ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น dd ทับ mm ทับ yyyy นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ส่วน long date format นะครับ ตรงนี้ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ d เว้นวรรค m ใหญ่ 4 ตัว แล้วก็เว้นวรรค y เล็ก 4 ตัว แล้วเราก็กด apply นะครับ คราวนี้เรามาดูที่ time นะครับ ติ๊กที่แท็บ time format เวลาตรงนี้ต้องไม่มี s นะครับ ลบให้หมดนะครับ แล้วก็ใส่ h ไปตัวหนึ่ง format ของ time เนี่ยจะต้องเป็น hh colon mm นะครับ เสร็จแล้วกด apply นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กด apply แล้วก็กดโอเคนะครับในขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ ปัญหาที่เราเจอบ่อยๆเลยนะครับผม ก็คือเอาเครื่องไป format มานะครับผม แล้วเวลาดึงข้อมูลมาแล้วก็ข้อมูลไม่มี ถามว่าทำไมข้อมูลไม่มี ก็เพราะว่าเครื่องสแกนเนี่ยใน format ของตัวเครื่องสแกนเนี่ยเป็นปีคริสตศักราชนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าคอมพิวเตอร์ของเราตั้งเป็นปีพุทธปุ๊บเนี่ย เวลามันจะห่างกันอยู่ 543 ปีนะครับ เวลาเราเรียกไก่ยังไงก็ไม่มานะครับ ต้องย้อนหลังไปสมัยสุโขทัยนู่นนะครับผม เพราะฉะนั้น format เวลานี่สำคัญมากๆนะครับผม ในขั้นตอนต่อไปนะครับผม เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับผม ดับเบิลคลิกที่ RightScan นะครับ อย่าลืมเรื่อง format เวลานะครับสำคัญมากๆเลยนะครับ ตั้งครั้งเดียวครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีการ format คอมพิวเตอร์ ไม่ต้องตั้งใหม่นะครับ ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับโอเค ก็ให้ใส่รหัสนะครับ admin รหัสเริ่มต้นนะครับ จะเป็น admin และ admin นะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ ปึ๊บนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ว่าเครื่องถามหา register code หรือว่าให้ลงทะเบียนนะครับ คุณก็กดตรงปุ่มลงทะเบียนนะครับ แล้วมันจะมี computer code ขึ้นมา ให้คุณแจ้ง computer code อันนั้นแก่เจ้าหน้าที่นะครับ ให้คุณแจ้ง computer code แก่เจ้าหน้าที่ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกตัว register code ไปให้ คุณก็จะเข้าโปรแกรมได้แบบนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการลงโปรแกรมเรียบร้อยครับผม ในขั้นตอนนี้ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะอธิบายถึงวิธีการใช้โปรแกรม ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะครับผมสำหรับขั้นตอนนี้จบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ